สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางปักหลัก 10 บนของแอดนาคิโนนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0156789 นะครับ 0156789 ต่อมาก็เป็นแนวทางปักหลักหน่วยบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ปักหลักหน่วยของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 8 หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 6789154 นะครับ 6789154 รวมให้อีกครั้งนะครับ ปักหลักร้อย ปักหลักสิบ แล้วก็ปักหลักหน่วย ต่อมาจะเป็นแนวทางมัดรวมครบบนนะครับ สูตรอยู่ด้านบนทุกท่าน ด้านล่างจะเป็นแนวทางครบบนชนเด่นนะครับ จับเป็นตัวเด่นได้ 13478 ทุกท่าน 13478 อีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้มัดรวมครบบนของแอดใบหนาดกับแนวทางของอาจารย์วันชัย ได้แนวทางครบบนชนเด่นทั้งหมด 5 ตัวนะครับ มี 0358 ทุกท่าน จับชุด 3 ตัวได้ทั้งหมด 4 ชุด มี 035 038 058 แล้วก็ 358 ขอขอบคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลนะครับแอดเทพบรรลือจัดให้ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ หลัก 10 ของอาจารย์คำนวณได้ 0138 นะครับ หลักหน่วยคำนวณได้ 4567 ใครชอบก็ไปจับมัดรวม ต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดนีนา งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้าทั้ง 10 เข้าทั้งหน่วยนะครับ มี 9 แล้วก็มี 8 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 9 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 696 ส่วนงวดที่ออก 978 แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ มีเลข 9 ไปเข้าหลักร้อย งวดที่ออก 646 ก็เข้านะครับ มีเลข 4 เข้าหลัก 10 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้าทั้งหมด 3 งวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0245 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับของ @BNY ใครรอใครตามใครถามหาอาจารย์ใจะดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1679 ทุกท่าน ก็จะมีเลข 9 นะครับที่เข้าหลัก 10หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 1278 นะครับ 1278 แนวทางเด่นบน ใครมองเป็นคู่โต๊ดบนมาตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ แนวทางของ BNY มาต่อกันที่แนวทางของแอดไผ่เมงลายนะครับใบนี้เป็นข้อมูลล่างสูตรใหม่ ตัวเด่นคำนวณได้ 0 กับ 1 2 ตัวของอาจารย์มี 04 06 10 11 14 แล้วก็ 16 ถัดมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวด้านบนชุดเต็มของแอดสตางค์งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางจับคู่ด้านล่างของแอดวุฒนะครับ เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 6 ถูกทัน 6 ตัวเดียว ตัวรองได้ 1 กับ 0 นะครับ ตัวรองได้ 1 กับ 0 ชุดของอาจารย์จับได้ 60 63 14 แล้วก็ 64 ติดดาวเน้นมาเพิ่มเติม 2 ชุดก็คือ 60 กับ 14 ชุดกันอยู่ด้านล่างนะครับ มี 40 61 แล้วก็ 65 มาต่อกันที่ชุดสรุปของแอดเณรแก้วนะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์อยู่ในส่วนนี้เลยทุกท่าน ตรงนี้เป็นสูตรคำนวณเลขวินได้ 4 5 6 7 9 2 ตัวของอาจารย์มี 6 4 6 5 6 7 7 4 7 5 9 5 อาจารย์บอกว่าวัดดวงไปที่ 4554 ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณเลขวินได้ 03456 นะครับ 03456 2 ตัวของอาจารย์มี 63 65 05 06 45 แล้วก็ 46 วัดใจไปที่ 35 กับ 53 ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับว่าไปตามสูตร อาจารย์มีแนวทางมามืดมาให้ด้วยนะครับ มี 55 กับ 58 ทุกท่าน แนวทางชุดสรุปของแอดเณรแก้ว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 9 2 ตัวมี 96 97 98 ชอบ 90 3 ตัวได้ 890 998 แล้วก็ 897 นะครับ อีกใบหนึ่งของแอดมะยมแดงนำโชค ผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลชุด 2 ตัวมี 98 นะครับ ไปด้านบนเข้าตรงๆ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 86 83 63 แล้วก็ 89 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดประหยัดของอาจารย์นะครับ 3 ตัวได้ 890 2 ตัวมี 90 98 แล้วก็ 80 ทุกท่าน แนวทางของแอดมะยมแดง ต่อมาจะเป็นข้อมูล 2 ตัวด้านล่างของแอดมิดนะครับ อาจารย์ให้มา 4 ชุด มี 73 63 75 65 ถัดมาจะเป็นข้อมูล 2 ตัวด้านบนนะครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูล 3 ตัวทุกท่าน อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุด พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนของแอดมินอุ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 6 ตัวเดียวนะครับ 2 ตัวมี 68 69 60 61 62 แล้วก็ 64 ชุดเต็มอยู่ด้านล่างนะครับ 3 ตัว มาต่อกันที่แนวทางท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ของแอดกลมเกตนุช อาจารย์คำนวณได้ 261 นะครับ สองตัวมี 61 21 แล้วก็ 26 ต่อมาจะเป็นท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ชุดโต๊ดของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรี มาต่อกันที่เลขดับนะครับ ใบนี้ดับล่างของแอดเป็นต้น งวดที่ผ่านมาดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 5 ก็ดับผ่านอยู่นะครับ หวยออก 87 สูตรดับล่างของอาจารย์ 8 งวดหลังสุดดับผ่านทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้ 3 ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์ฉลง JK คำนวณได้ 5 นะครับ ใบนี้ดับบนทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 5 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2025 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ